สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ice riderx นะครับ วันนี้ผมจะไปตรวจสุขภาพกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผม โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะไปตรวจเลือดตรวจสุขภาพกันนะครับ พอดีมันมีงานบริการมานะครับ เป็นบริการไนท์คลับ แล้วก็เป็นบริการ VIP นะครับ ผมจะเริ่มกลับมาฟิตหุ่นหนักกว่าเดิม ฟิตให้มากกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็เลยต้องไปตรวจสุขภาพกันก่อนนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยผมก็จะตรวจสุขภาพบ่อยอยู่แล้วนะครับ สักประมาณ 4 เดือนครั้งหรือ 6 เดือนครั้งเนี้ยแล้วแต่โอกาสนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักมาก แล้วก็ ในเรื่องของอาหารเนี่ยก็คือจะกินมากกว่าคนปกติอะครับ แล้วก็เรื่องของการ cardio ก็ตามอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องมีการตรวจเลือดตรวจสุขภาพบ่อยหน่อยนะครับ เป็นปกติอยู่แล้วนะครับของนักกีฬาเพาะกาย เขาจะตรวจสุขภาพกันค่อนข้างเยอะค่อนข้างบ่อยอยู่แล้ว เพื่อป้องกันอย่าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันก็ไม่เชิง ป้องกันอะไรมาก มันแค่เป็นตรวจเช็คให้รู้ว่าโอเคตอนเนี้ย ค่าตับค่าไตหรือว่าคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ HDL LDL อะไรเงี้ย มันปกติดีหรือเปล่านะครับในการออกกำลังกาย เพราะว่าการออกกำลังกายอย่างผมเนี่ยอย่างนักกีฬาเพาะกายที่เขาฝึกซ้อมกันเนี่ยครับ มันค่อนข้างที่จะเลยคำว่าเพื่อสุขภาพขึ้นไปนิดนึงครับ เพราะว่ามันคือเพื่อการแข่งขัน แต่ว่าตอนเนี้ยอย่างส่วนตัวผมเนี่ยคือผมไม่ได้ออกกำลังกายเพื่อการแข่งขันแล้ว แต่ว่า ยังซ้อมหนักอยู่ยังฝึกซ้อมหนักอยู่ครับ ก็เลยต้องมีการตรวจเช็คสุขภาพกันเป็นระยะระยะนะครับผม วันนี้ที่ผมจะไปตรวจเนี่ยคือผมจะไปแถวแถวBTS หมอชิตนะครับ มันจะอยู่ข้างบน BTS หมอชิต ก็ไม่ไกลมากครับจากฟิตเนสที่ผมได้สอนประจำอยู่นะ เพราะฟิตเนสที่ผมสอนเนี่ยมันอยู่ตรง รัชดาสุทธิสารอะไรเงี้ย มันก็จะขับไปประมาณไม่ถึง10นาทีนะ ถ้ารถไม่ติดนะครับ ซึ่งช่วงเวลาเนี่ยประมาณบ่ายสามเนี่ยรถก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าออกไปช่วงหลังจากสัก5โมงเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆจาก10นาทีนี่อาจจะเป็น30นาทีได้ครับ เพราะว่ารถติดมากนะครับ ก็เลยเดี๋ยวต้องรีบออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาสอนต่อนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถึงแยกสุทธิสารละ แล้วเดี๋ยวผมก็เลี้ยวขวาไป วิ่งเส้นวิภาวดีเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็ <laughs> เหมือนแยกวัดใจครับเพื่อนๆ ต้องดูดีๆ รอจังหวะดีๆครับ ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ เรามาพูดถึงเรื่อง ตรวจสุขภาพกันต่อนะครับ ก็คือว่าอย่างคนทั่วไปอาจจะตรวจสักปีละครั้งอย่างเงี้ยถูกไหมเพื่อนๆก็อาจจะเคยตรวจกันแล้วนะครับ ปีละครั้งหรือว่าปีละ2ครั้ง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพใช่ไหมหมอก็จะแนะนำ แต่อย่างนักกีฬาเพาะกายหรือว่าคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยมันก็จะมีตรวจบ่อยนิดนึงนะครับ ปีละ3ครั้ง4ครั้งบ้างแล้วแต่สะดวกแล้วแต่โอกาสแล้วแต่งบประมาณของแต่ละคนนะครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มเข้าโปรแกรมการฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงเนี่ยก็คือผมจะมาตรวจสุขภาพก่อน แล้วก็ หลังจากฝึกซ้อมไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะมาตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากที่ฝึกซ้อมในโปรแกรมนี้เสร็จเนี่ยก็จะมาตรวจอีกรอบหนึ่งก็รวมทั้งไซเคิลเนี่ยก็คือจะประมาณ3รอบนะครับ ค่าตรวจครั้งหนึ่งมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราตรวจอะไรบ้างนะ แต่ว่าอย่างต่ำเลยก็จะประมาณสัก900นะครับ แล้วแต่โรงพยาบาลแล้วแต่คลินิก แต่ว่าอย่างของผมที่ผมไปตรวจคลินิกเนี่ยคือผมจะมีตรวจเฉพาะหลายอย่าง มันก็จะแพงหน่อยนะครับ อาจจะประมาณ 2,500 3,000 หรือ 3,500 อย่างเงี้ย นะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูว่ามันจะสักเท่าไหร่ นะครับเพื่อนๆ แต่มันคุ้มครับ เพราะว่าผมเคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาแล้วรอบนึง เพราะว่าคือตอนนั้นนะเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วคือผมลืม คือจริงๆมันไม่ได้ลืมหรอกครับ คือมันเป็นความละเลยของผมเองที่ผมอ่ะ ไม่ได้แบบ เป็นห่วงสุขภาพตัวเองสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ตรวจ ก็เลยมีปัญหาสุขภาพเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าหลังจากเนี้ยก่อนที่ จะฝึกซ้อมอย่างหนักเนี่ย หรือว่าจะเข้าโปรแกรมการฝึกซ้อมที่มันหนักมากขึ้นเนี่ย ก็เลยต้องมาตรวจก่อนนะครับ เมื่อกี้จริงๆแล้วผมต้องเลี้ยวตรงเมื่อกี้ครับ เลี้ยวซ้าย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เลยมาแล้ว เดี๋ยวผมไปเลี้ยวเอาข้างหน้าก็ได้ครับ มันอาจจะวนนิดนึง อันนี้ก็สะพานข้ามแยกลาดพร้าวนะครับ ตรงเนี้ยจะติดแบบโหสุดยอดมากเพื่อนๆ ติดแบบติดมากๆเลยนะครับ ช่วงเวลาพีคไทม์ โอเค เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าตรงนี้นะครับ มันจะเลี้ยวไป เขาเรียกว่าเหมือนกับเส้นสวนจตุจักรครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะไปออกตรงไหนนะครับ ก็คือผมไม่เคยมาเส้นนี้เหมือนกัน เดี๋ยววิ่งไปตามทางก่อนนะครับ นี่ซ้ายมือจะเป็นสวนจตุจักรนะครับ เป็นเหมือนสวนสาธารณะ อย่างเพื่อนๆคนไหนอ่ะถ้าเกิดว่ามีคำถามเกี่ยวกับการออกกำลังกายการฟิตหุ่นการลดน้ำหนักอะไรเงี้ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำการออกกำลังกายอย่างถูกต้องถูกวิธีให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็คือผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยคือมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ เป็นห่วงเป็นใยเพื่อนๆทุกคนนะครับ จริงๆนะผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนออกกำลังกายกันนะไม่ว่าจะออกกำลังกายจะหนักจะเบาจะเดินจะวิ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามารถออกกำลังกายได้เลยนะครับดีกว่าไม่ออกเลยนะครับ คือมันจะช่วยให้สุขภาพเราครับแข็งแรงแล้วก็ทำอะไรเนี่ยมันจะไม่เหนื่อยง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันก็คืออย่างเช่น การเล่นเวทเทรนนิ่งเนี่ยมันจะควบคู่ไปกับการคุมอาหารนะครับแล้วก็การ cardio ก็คือการวิ่งการเดินการปั่นจักรยานอะไรเงี้ยการว่ายน้ำเขาเรียกว่าการ cardio นะครับ ก็จะเขาเรียกว่ามันต้องควบคู่กันไปบวกกับความสม่ำเสมอการมีวินัยของตัวเราเองนะครับที่เราจะไปถึงเป้าหมายที่เราอยากจะได้ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ คือถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบมาบอกเพื่อนๆในทุกคำถามเลยนะครับเกี่ยวกับการออกกำลังกายผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้วิธีอย่างถูกต้องแน่นอนนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ติดตามช่องของผมนะครับก็คืออยากจะตอบแทนอะไร บ้างนะครับที่ทุกคนติดตามช่องผมนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมลองถามพี่วินมอเตอร์ไซค์ดูครับ ว่าไปทางไหน
ครับผม
BTS หมอชิตอยู่ไหนพี่
นี่เลยเลี้ยวซ้ายไปเลยสะพานลอยก็ใช่แล้ว
แล้วจอดมอเตอร์ไซค์ตรงไหนได้พอดีผมต้องขึ้นไปประตู4ครับขึ้นไปคลินิกข้างบน
เทศกิจจอดประตูจอดหน้าป้อมเทศกิจก็ได้เลยสะพานลอยครับ
เลยสะพานลอยไปเหรอครับ
ครับผม เลยสะพานลอยนี่ใกล้ถึงแล้วเนี่ยสะพานลอยเราลงไงจอดได้ครับพี่
แล้วก็จอดได้
ขอฝากเขาในเทศกิจ
ฝาก
เหรอครับ
นี่ก็ได้ฝากว่าไป
บอกว่าผมขึ้นไปธุระข้างบนแป๊บเดียว
โอเคครับ
ขึ้นไปรับของสิ
ขอบคุณครับ
มันมีคลินิกเหรอด้านบนนะ
มี
โอ
ตรวจเลือด
้
โอเคพี่ขอบคุณครับ
ครับผม เอ้า
โอเคพี่วินแกบอกว่า สามารถไปจอดตรงหน้าเต็นท์ของเทศกิจได้เลยนะครับ ก็บอกว่าขึ้นไปทำธุระ ข้างบน BTS นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปจอดดูไม่รู้จะโดนล็อกล้อหรือเปล่า เดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะซ้ายมือข้างหน้าเนี่ยครับตรงสะพานลอยนิดนึง โอเคผมเห็นเต็นท์ของเทศกิจละเดี๋ยวผมลองถามเทศกิจดูครับว่าจอดได้ไหม ใช้เวลาตรวจน่าจะไม่นานครับประมาณ15นาทีรวมการพูดคุยกับ พยาบาลกับคุณหมอนะครับ
พี่ครับรบกวนจอดตรงนี้ได้ไหมครับ ขึ้นไปคลินิกข้างบนครับขอบคุณมากครับ
โอเคจอดได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปตรวจสุขภาพก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นยังไงไปที่ไหนนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกันไว้กดสั่นกระดิ่งกันไว้นะครับผมขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันครับ